สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรีวิวน้ำหอมตัวนี้ครับ Brasilia Prive นะครับ Brasilia Prive นะครับ ของ Alexandria Fragrance นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจอีกแพ็กเกจหนึ่งของเขานะครับ เขาจะมีหลายแพ็กเกจนะ บางอันก็จะเป็นกล่อง กล่องก็มีหลายแบบนะครับ อันนี้เราก็ข้ามเรื่องแพ็กเกจไปก่อนละกัน เพราะว่า มันมีหลายอย่างมาก ก็ตัวนี้ต้อง pre มาเหมือนกันนะครับ อย่างตัวอื่นๆที่ผมเคยรีวิวมาแล้วเนาะ สำหรับ น้ำหอมตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวที่ทำมา เพื่อให้เหมือนกับ Creed Aventus ตัวที่เขาเรียกว่า Holy Grail Batch นะครับ หรือ 11C01 นะครับ มันจะเป็น batch ที่เขาว่ามันคือ batch หนึ่งที่ ดังที่สุดนะครับ สำหรับตัวเนี้ย เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดตัวหนึ่งเหมือนกัน คือเดี๋ยวผมจะสเปรย์ให้ดูนะ เขาก็จะออกมาประมาณนี้นะ ผมว่ามันก็ออกมาค่อนข้างจะกระจายนะ แล้วก็ออกมาเยอะอยู่ น้ำหอมแบรนด์นี้มันเป็น Extrait de Parfum หมดเลยนะครับ คือความเข้มข้นสูงสุดนะครับ ซึ่งถือว่า คุ้มอ่ะ ได้น้ำหอมแบบความเข้มข้นสูงส่วนผสมสูงเนี่ย กลิ่นเปิดเขาจริงๆมันก็เหมือนกับ มันก็มาแนวเดียวกับ Aventus นะครับ ก็คือแนว Chypre Fruit นะครับ แนวสดมันจะเป็นสดชื่นสดชื่นนะครับ กลิ่นของเขา ก็จะเปิดด้วยสับปะรด แล้วก็ มันก็จะมี blackcurrant มีเบอร์กามอต มี patchouli ก็คล้ายๆกับ Aventus นะครับ แต่ว่า ไอตัวเนี้ย ถ้าเทียบกับ Aventus ที่ผมมีเนี่ย ตัวเนี้ยจะออกหวานกว่า มันจะเป็นหวานๆนุ่มๆนะครับ ผมว่ามันเป็นตัวที่ blend ออกมาได้ดีเลยนะ คือถ้าจะให้บรรยายกลิ่นเนี่ย มันมาแนวเดียวกับ Aventus เลยครับ แต่ว่ามันไม่ได้ว่าเชิงว่าเหมือนเลยนะ ผมว่า เหมือนกับว่าเขาทำให้มัน มีความแตกต่าง ไปในทางของตัวเองพอสมควรนะ มันไม่ได้ว่าเหมือน Aventus เลย แต่ว่า มันหอมในแบบของเขาเองโดยที่มีแนวทาง เดียวกัน DNA เดียวกันกับ Aventus นะครับ กลิ่นมันก็จะ มีพอช่วงเปิดไปแล้วมันก็จะมีเป็น patchouli เข้ามา มี patchouli เข้ามาแล้วก็มีเป็นวานิลานะครับ อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ย มันจะออก ทำเขาบอกว่ามันทำตาม batch เก่าอะนะ คือ Holy Grail batch เนี่ย ผมไม่เคยดม batch นั้นนะ แต่ว่า ตัวเนี้ยกลิ่นมันจะออกมาแนวหวานละมุนกว่า ฉะนั้นวานิลาเนี่ยเขาจะออกมาค่อนข้างที่จะชัดกว่า Aventus ตัวที่ผมมีนะ ก็คือตัวปี 1819นะ แล้วก็มีมัสมี oakmoss ออกมานิดหน่อยนะครับ Ambergris ผมไม่ได้กลิ่นนะครับ แล้วก็ จากที่ผมลองมาใช้มาเนี่ยเป็นปีแล้ว ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ตัวนี้ทนนะครับ ทนมาก แล้วก็ ฟุ้งกระจายเนี่ยกำลังดีไม่ถึงขนาด Beast Mode นะ แต่ว่าเป็นการฟุ้งกระจายที่กำลังดีแบบ เป็นออร่ารอบตัวนะครับ มาแบบนุ่ม ๆ นะครับ สำหรับกลิ่นนี้นะครับ เหมาะกับโอกาสไหน มันเหมาะกับทุกโอกาสเลยนะครับ ก็ถามว่าโอกาสไหนก็เหมือนกับ Aventus นะครับ ใช้ได้ทุกโอกาสครับ ออกกำลังกายก็ใช้ได้ แล้วก็ ได้ทุกสภาพอากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อน หน้าหนาว ตัวนี้ราคาก็อย่างที่เคยบอกไว้อยู่แล้วเนาะว่า เขาก็จะมีขนาด 30 มิลนะครับ ขนาดเล็ก 30 มิล แล้วก็จะมีขนาด 55 หรือ 60 นะ 55 หรือ 60 บางล็อตเนี่ย ก็จะเป็น 60 บางล็อตก็จะเป็น 55 แต่อันนี้จะเป็น 60 นะครับ จะเป็น 60 ก็ต่างกันประมาณ 5 มิลนะครับ ในราคาที่ก็เท่าๆกันนะครับ ประมาณ 2,000 ไม่เกินนะครับ 2,000 ไม่เกิน สำหรับการฟุ้งกระจายบอกไปแล้ว ความทนก็บอกไปแล้วนะครับ 8 ชั่วโมงเนี่ยได้สบายๆครับ สำหรับน้ำหอมตัวนี้ราคาด้วยราคาเขาด้วย คุณภาพกลิ่นของเขาเนี่ย ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มค่านะครับ ใครมีโอกาสไปลองนะตัวนี้มันจะไม่ออกแบบบาดจมูกหรือเป็น citrus นะครับ เขาจะออกอุ่นๆหวานๆแบบนุ่มๆนะครับ คือผมชอบมากกว่าอีกตัวหนึ่งของเขาอีกก็คือ Brasilia ปกตินะครับ แต่อันนี้เป็น Brasilia Prive นะครับ ก็แนะนำนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยว่า ถ้าใครชอบ Aventus เนี่ยซื้อมาได้เลยนะครับ ราคาของเขาเนี่ย ถ้าหารแล้วเนี่ยมันถูกกว่าประมาณ 2-3 เท่าเลยนะ คือใช้ได้แบบไม่ต้องคิดมากอ่ะ แล้วก็ ถ้าจะติอย่างหนึ่งก็คือ packaging เขาก็ไม่ได้ดูหรูอะไรนะครับ แต่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ย กลิ่นนะครับทำออกมาค่อนข้างธรรมชาติเลยนะ ไม่ใช่เหมือนโคลนแบบทั่วไป อย่างเช่นพวก Club de Nuit อย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับ คือกลิ่นอันเนี้ยเขาทำออกมาเป็นเหมือนแบบเป็น niche เลยนะ เป็น <laughs> คือวัตถุดิบเนี่ยบอกได้เลยว่า มีความกลิ่นเป็นธรรมชาติ มีความ smooth ของกลิ่นเนี่ยสูงมากนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบมากๆอีกตัวหนึ่งครับ โอเคครับ คำชมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ได้รับคำชมได้ง่ายๆ เพราะว่าการกระจายเขากำลังดีไม่ทำร้ายใคร แล้วก็ทนฟุ้งได้ตลอดทั้งวันนะครับ ฉะนั้นมีโอกาสสูงนะครับที่จะได้รับคำชมเพราะว่าเขาอยู่นานนะครับ แล้วก็กระจายกำลังดี กลิ่นของเขาก็เป็นมิตรนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นกลิ่นที่แมสนะครับ เป็นกลิ่นที่แมส โดยที่ยังคงมีความเอกลักษณ์อยู่นะครับ ก็แนะนำครับสำหรับใครหาลองหาใช้นะครับ ผมแนะนำนะเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับสำหรับบ้านนี้ตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้ามีใครเคยใช้นะครับ แล้วก็กลิ่นเป็นยังไงบ้างชอบหรือเปล่าก็มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเลยนะครับ ขอบคุณครับ